ฮัลโหลค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับ My Diaryyy อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาทำเมคอัพลุคแบบ ไม่มีเอาเล่นมาใหม่ ซึ่งเขาออกมันสักพักแล้ว แต่ตัวเรานั้นเพิ่งที่จะหยิบมาเล่นนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นของ NAMI นะคะ ของที่ถืออยู่ในมือนี้นะคะทุกคนเป็นของ NAMI หมดเลยค่ะทุกคน วันนี้เราก็เลยจะมาคิดว่าเออเราจะแบบ เมคอัพลุค NAMI ดีไหมลุค NAMI จะมาแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางของ NAMI สีตัวนี้นั่นเองนะคะทุกคน ก็คือเราจะพยายามหยิบของเขามาใช้แบบให้ได้ประโยชน์มากที่สุด คือเราจะพยายามไม่ใช้ ผลิตภัณฑ์ที่แบบเป็นของอันอื่นเลยนอกเว้น NAMI สีตัวนี้เท่านั้น มันจะรอดไหม ไม่รู้ งั้นเราไปดูกันดีกว่าค่ะ อันดับแรกเราจะมาลงเป็น ดี ดี ก่อนนะคะทุกคน อันนี้เป็นของ ดี ดี ครีม White Peach เกาหลีนะคะทุกคน เป็นกลิ่นพีช เขาบอกเป็นกลิ่นพีช อันนี้คือคุมมันกันเหงื่อกันแดด แล้วก็เบลอรูขุมขนเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบ แล้วก็สบายผิวด้วยนะคะ ก็คืออันนี้คุมมันไม้ได้พิสูจน์แล้ว ก็คือวันนั้นเราได้ทาตัวนี้นะคะ ไปตลาดค่ะทุกคน ก็เรามาระยะเวลาในการเดินตลาดประมาณชั่วโมงหนึ่งกลับมาถึงบ้านก็หน้าไม่มันยกเว้นช่วงที่เป็น T-zone ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ มันนิดหน่อยแต่ไม่ถือว่าไม่น่าเกลียดมากเท่าไหร่ก็ถือว่าคุมมันผ่านอยู่ อ่ะงั้นเราจะมาลองดูเนื้อครีมกันเลย อันนี้เขาบอกว่า up ผิว bright อันนี้เขาบอกว่า up ผิว bright ใสท้าแดด ลองกัน ส่วนกลิ่นเขาจะเป็นกลิ่นพีชซึ่ง ส่วนตัวเราหมายว่ามันดูปลอมๆไปนิดนึง อ่ะ เราจะมาลองใช้มือกันก่อน อีกข้างนึงมาจะใช้มือ อีกข้างนึงมาจะใช้ฟองน้ำนะทุกคน แต่เนื้อเขาจะมีความแบบ เกลี่ยง่ายๆ ไม่เหนอะ ไม่เหนอะเลย ใช่ใช่ไม่เหนอะเลย เนื้อคือแบบ แล้วก็แห้งเร็วมาก ทุกคนคือต้องรีบเกลี่ย จริงๆ คือต้องรีบเกลี่ย จะมานั่ง อืม ข้อเสียของเขาคือมันแห้งง่ายไปหน่อยเนาะ หมายว่ามันแห้งง่ายมากๆอ่ะ ต้องรีบเกลี่ยนะทุกคน แล้วก็ สำหรับไม้ก็คือเป็นคราบ แอบเป็นคราบนิดหน่อย แต่แต่ไม่เยอะมาก ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียด ถือว่าได้อยู่ อ่ะ ทาให้ดูครึ่งหน้า ไม้รู้สึกว่าถ้าคนผิว อืมคล้ำ ไม้รู้สึกว่าถ้าคนผิวคล้ำกว่าไม้นิดนึงนี้น่าจะลอยเหมือนกันนะคือ ไม่เหนียวเนอะหนะเลย แห้งมาก แล้วก็แห้งเร็วมาก แล้วก็แห้งมากจริงๆ คนที่เป็นผิวแห้งไม่เหมาะกับผลิตภัณฑ์นี้นะ หรือถ้าจะใช้ก็ขอแนะนำว่า ให้บำรุงครีมแบบหนักๆ ทุกคนจริงๆ คือมันแห้งจริงๆ อีกฝั่งหนึ่งมายจะลองมาใช้เป็นพับ ไปไปฟองน้ำนะทุกคน โอ๊ย ทุกคนขอโทษมาเพิ่งเห็นว่าคลิปมันสั้นๆใช่ไหม เราจะได้ finish ผิวมาแบบนี้นะคะทุกคนก็ถือว่า คนผิวแห้ง ต้อง say no นะ หรือแม้ก็ถ้าจะใช้ก็บำรุงผิวแบบหนักหน่วงมากๆ เพราะว่า ผลิตภัณฑ์เขาค่อนเนื้อเขาค่อนข้างจะแห้งไวแล้วก็ แห้งแบบแห้งอะทุกคนเนื้อเขาแห้งมาก โอเค ต่อไปเราจะใช้งานเป็นงานแก้มแก้ม เราจะใช้ไปของตัวนี้นะคะทุกคนเป็นสี caramel pink นั่นเอง สีเขาแบบเหมือนขนมน่ากิน วิธีลงนะคะ เราก็จะลงประมาณช่วงตรงนี้เนาะ แล้วก็ใช้พับในการเกลี่ย อืม ลิปเขาค่อนข้างจะดีเลย ไม่แห้งเร็วเกินไปแล้วก็ มันเกลี่ยง่าย ใช่ทุกคนเกลี่ยง่ายมาก ถ้าไม่พอเราค่อยเพิ่มเลเวลไป เราไม่ต้องไปเพิ่มทีเดียว มันจะ แก้ลำบาก เราจะลงมาแบบประมาณใต้ตานิดนึง ส่วนของงานแก้มก็คือเราจะได้มาเป็นสีแบบนี้เลย คือเขาจะเป็นสีแบบ ชมพูน่ารักน่ารัก แต่ไม่ได้หวานเกินไป แล้วก็ไม่ได้อ่อนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เข้มเกินไป อยู่ในปริมาณที่พอดีนะคะทุกคน คือสีนี้คือสีสวยอะ จริงๆสวย สามารถทาได้ทุกโอกาสเลย มาจะเน้นบริเวณข้างหน้าแก้มตรงนี้นะทุกคน ตรงนี้ ให้แบบดูใสๆนิดนึง ต่อไปเราจะไปเป็นงานตากันทุกคน งานตานะ เราก็จะใช้อันเดียวกับที่เราใช้งานแก้มเลยนะทุกคน แตะมาพอประมาณ ใช้นิ้ว tap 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 ค่อยๆ tap tap นะทุกคน ไม่ต้องให้ขึ้นไปถึงแบบเปลือกตาตรงนี้มาก เอาแค่ให้มัน อยู่ เนี่ยช่วงข้างล่างเนี่ย ตรงช่วงตรงนี้เราก็จะเข้มๆหน่อยเนาะ คือเหมือนแบบ ไล่สีลงมา เข้ม ไปกลางแล้วก็ค่อยไปอ่อนนะคะ มีความแบบวิงวิงนิดนึง เราก็จะมาใช้เป็นของ ตัวนี้นะคะ เป็นสี อ่า Pearly Pink ในการลงทั่วเปลือกตาให้มีความวาวๆจะ เราจะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ในการลงให้มันทั่วเปลือกตา แค่นี้เลย แล้วก็อาจจะเอาออกมานิดนึงก็ได้ เห็นไหม ต่อไปนะคะทุกคนจะเป็นงานปากกัน ซึ่งเราก็จะวนเวียนอยู่แค่สีสองนี่แหละ ก็จะใช้เป็นตัวนี้ สีคาราเมลพิงค์เหมือนเดิมเลย แต่ว่าเราจะใช้ แปรงในการลงนะคะ ให้ดูแบบเป็นธรรมชาติ แล้วเราก็จะใช้แปรงเกลี่ยขอบปากให้มันดูฟุ้งๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็คืออันนี้คือ finish ทั้งหมดที่เราไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อื่นเลยนะคะ นอกจากของ NAMI ก็เอาไปแต่งออกข้างนอกได้เนาะแค่นี้ก็แค่นี้ก็โอเคแล้วไม่ต้อง ใช้อะไรเยอะแยะแค่ของ NAMI สี่ซองคือจบเลย ก็สามารถออกข้างนอกได้ แต่ว่ามาจะขอไปเติมเล็กหน่อยเล็กมาจะขอไปเติมนิดหน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนท้ายวิดีโอค่ะ นี่ก็คือ finish look ของเราจากเครื่องสำอางซองสี่ซองนั่นเองนะคะทุกคนภายใน เอ้ย ภายในงบไม่เกิน สองร้อย บาทสามารถใช้ได้ทั้งหน้าแบบนี้เลยถือว่าคุ้มมาก คุ้มกับการที่เราจะเสียตังค์ไปซื้อมันมากนะคะทุกคน ซื้อแล้วไม่ร้องไห้แบบ ฉันจะซื้อมาทำไมใช้ไม่ดีเลยอะไรอย่างนี้ไม่ไม่ไม่แน่นอนค่ะ ไปซื้อมาตามไปซื้อใช้ได้นะคะทุกคน ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Mydiaryyy ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บาย.